ครับผมวันนี้ก็มีสมเด็จสามองค์นะครับซึ่ง ก็ บางท่านนั้นก็หาสมเด็จแบบฝนผ่านขมิ้นหรือไม่ผ่านขมิ้นนะครับก็ เพราะว่าอยู่ในความศรัทธาตามจริงแล้วสมัยแต่ก่อนสร้างสมเด็จ ก็ใช้ปูนขาวนะครับปูนขาวผสมนะครับ แล้วก็มีว่านหลายชนิดด้วยแล้วก็ดินนะครับ ผมจะมาพูดเรื่องราวที่ว่าในการฝนขมิ้นก่อนนะครับเพราะว่า ผมอยากให้ทุกท่านดูเนื้อพระ ที่จะเอามาให้ฝนขมิ้นนั้น ก็เป็น ทรงนี้นะครับเป็นยุคต้น แล้วก็ ยุคต้นๆนั้นพระนั้นเนื้อ จะ ไม่ค่อยสวยงามไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่จะออกเก่าๆนะครับผมจะส่งผ่านกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ ทองก็ปิดทองเก่านะครับ ส่งให้ดูเนื้อพระอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ผมจะเอาองค์ นี้มาให้ดู ซึ่งองค์กี้ผมให้ดู ฐานแซมนะครับแล้วก็เอาฐานคู่มาให้ดูนะครับฐานคู่นี้ผมจะส่งให้ดูเนื้อนะครับ ครับเนื้อ เนื้อจะเก่ามากนะครับพระ ยุคต้นๆแต่พูดตามจริงแล้วก็ถ้าใครมีพระชุดอย่างนี้ก็ เอามาทดสอบกับขมิ้นได้นะครับซึ่งผมทดสอบให้ดูเพราะว่าสมาชิกทุกท่านนั้นอยากให้ผมทำให้ดูว่า พระถ้าว่าเก่าจริงแล้วก็มาฝนขมิ้นนั้น จะ มีสีสันอย่างไรแต่ผมก็บอกเลยนะครับว่าในการ ฝนผ่านขมิ้นนั้น จะได้ทั้งแดงหรือไม่แดงไม่รู้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ฝนนะครับซึ่งนี้ผมจะฝน ฐานคู่ให้ดูนะครับฝนฐานคู่ให้ดูเลยนะครับว่า กดใส่อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย ครับ แล้วก็ เอาขมิ้นลงไปนะครับเทขมิ้นลงไป อย่างนี้ แล้วก็เตะน้ำลงไป แล้วก็คนคนครับ คนในข้าวที่เราฝนที่ นี้ เห็นไหมครับ ใส่ไปแล้ว เรียบร้อยนะครับองค์นี้ แล้วก็ ฐานคู่นี้ผมฝนให้ดูแล้ว ต่อไปผมจะฝนให้ดูอีกนะครับ ผลฝั่งนี้นะครับ ผลให้ดูเลยครับจับถูเลย ก็ใส่ไป ครับแล้วก็เตรียมขมิ้น ลงก่อนนะครับเตรียมขมิ้นลงก่อนแล้วใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำเตะตาม แล้วคนๆให้เนื้อเข้ากันนะครับ นี้อย่างนี้ นะครับ สององค์แล้วนะครับที่ผมใส่ลงไปถ้ามองผ่าน โทรศัพท์ ก็จะออกแดงๆนะครับ นี่ครับ ถ้าผ่านโทรศัพท์เห็นนะครับ ไม่มีแดงเลยนะครับ นี่คือการฝนผ่านขมิ้นแล้ว แต่ตามจริงแล้วพระทุกองค์นั้นผมจะบอกนะครับว่าในการฝนผ่านขมิ้นนั้นก็แล้วแต่บางท่านศรัทธานะครับ เพราะว่า สมัยแต่ก่อนอาจจะใส่ ผสมปูนขาวน้อยไปนะครับสมัยแต่ก่อน นี่เป็นความจริงนะครับที่ผมจะเอามาเล่าสู่กันฟัง ครับมาดูที่ผมฝนขมิ้นผ่านแล้วนะครับผมจะเอามาส่งกับ โทรศัพท์ให้ดู นะครับ สีจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับสีสีขมิ้นจะเหมือนเดิมนะครับ นะครับ สีขมิ้นจะเหมือนเดิมแล้วก็เป็นพระยุคต้นๆแรกๆนะครับซึ่งมีความงดงามสวยงามจริงๆแล้วก็ฐานคู่ฐานแสบนะครับ